สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ในวันนี้ในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะคะ ซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้กันไปในเรื่องของการแสดงนาฏศิลป์ไทยนะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็นห้าประเภทด้วยกัน ประเภทที่หนึ่งคือระบำนะคะ ซึ่งระบำนั้นเราก็แบ่งออก เป็นระบำมาตรฐานแล้วก็ระบำเบ็ดเตล็ดนะคะ แล้วอันที่สองคือรำนะคะ เราก็จะมีรำเดี่ยว รำคู่ แล้วก็รำหมู่นะคะ มาในส่วนของอันที่สามนะคะ ข้อที่สามก็คือฟ้อนนะคะ ในวันนี้นะคะเรามาเรียนกันในอันที่สามนะคะ ก็คือฟ้อน หมายถึงการแสดงที่เน้นความสวยงามของท่ารำ เป็นศิลปะทางภาคเหนือและอีสานนะคะ มีลีลาท่าทางที่สวยงามพร้อมเพรียงกันโดยใช้จังหวะดนตรีนะคะ ทำนองนะคะก็จะค่อนข้างช้านะคะ จึงทำให้เกิด ความรู้สึกที่อ่อนหวานนุ่มนวลนั่นเองนะคะ เช่นนะคะ ฟ้อนเทียนนะคะ คนใส่เสื้อสีฟ้าๆนะคะ ฟ้อนเล็บนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าการฟ้อนเล็บนะคะ ลักษณะเล็บของเขาก็จะมีความยาวนิดนึงนะคะ ใส่ชุดสีแดงนะคะ อันนั้นเขาเรียกว่าฟ้อนสาวไหมนั่นเองนะคะ แล้วก็นอกจากฟ้อนประเภทที่มีลักษณะทำนองช้าแล้วก็ยังมีทำนองเซิ้งนะคะ อันนี้เขา จะใช้ในภาคอีสานนะคะ ทำนองเซิ้งหรือจังหวะเซิ้งก็จะมีลักษณะท่าทางของทำนองที่ เร็วแล้วก็สนุกสนาน อันนี้ก็ยังอยู่ในของฟ้อนด้วยนะคะ โขนคือนาฏศิลป์ชั้นสูงนะคะของไทย เป็นการแสดงท่าเต้น ท่าทางนะคะ ให้เข้ากับตัวละครและดนตรีนะคะ ผู้แสดงจะสวมหัวโขนนั่นเองนะคะ หัวโขนไอ้สีเหลืองๆ เห็นไหมคะ เหลืองหน้าเขียว อันนั้นเขาเรียกว่ารามเกียรติ์นะคะ รามเกียรติ์หน้าเขียวนะคะ แล้วก็ ลักษณะของ ละคร โขนเรื่องรามเกียรติ์แบบนี้นะคะ หัวเขาก็จะมีหัวโขนมาสุบ ให้เป็นหน้าท่าทางของลักษณะของตัวละครต่างๆนั่นเองนะคะ ต่อไปในส่วนของอันที่ห้านะคะ ละครหมายถึงการแสดงที่ผูกเรื่องราวสร้างสรรค์เพื่อความสนุกสนานตามธรรมชาติ วัฒนธรรม สังคมนะคะ เช่น เรื่องสังทองนะคะ สังทองตัวนี้นะคะที่ออกมาจากตัวหอยนี่นะคะ แล้วก็ อะไรนะ ไก่ทองนะคะไอ้ไอ้ที่เป็น เหมือนจระเข้นะคะไม่ใช่จระเข้หรอกจระเข้เลยนะคะอันนั้นก็คือไก่ทองนะคะส่วนรูปสุดท้ายโน่นนะคะรูปสุดท้ายโน่นนะคะก็คือ ขุนช้างขุนแผนนั่นเองนะคะขุนช้างขุนแผนกับแม่วันทองนะคะอันนี้ก็คือลักษณะของละครนะคะ ส่วนวันนี้นะคะการบ้านของเราจะอยู่ในหนังสือหน้า แปดสิบสาม และหน้า แปดสิบสี่ นะคะหน้า แปดสิบสาม เขาบอกว่านะคะให้นักเรียนนะคะเขียนชื่อ ประเภทของการแสดงไทยลงไปในช่องนะคะเพื่อแสดงความสัมพันธ์ของการแสดงนะคะเขาก็จะให้คำเรามาใช่ไหม ก็จะมีระบำรำฟ้อนโขนละครนะคะให้เรานำลงไปเขียนในบทความข้างล่างให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็นะคะหน้า แปดสิบสี่ ข้อที่สามนะคะตรงนี้นะคะก็คือให้เรา เขียนเครื่องหมายถูกผิดนะคะหน้าบทความนะคะให้ถูกต้องนั่นเองนะคะอ่ะ เด็กๆนะคะเมื่อเขียนเสร็จแล้วนะคะสองหน้านะแปดสิบสามแล้วก็แปดสิบสี่ข้อสามนะคะหน้าแปดสิบสามหน้าแปดสิบสี่ข้อที่สามเสร็จแล้วเขียนชื่อนะคะแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้คุณครูในไลน์กลุ่มเดี๋ยวคุณครูจะตรวจแล้วก็ให้คะแนนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเจอกันเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคาบหน้าสัปดาห์ถัดไปนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ